การได้เกิดมาเป็นนักกีฬาเป็นความวิเศษอย่างยิ่ง แต่การเป็นนักกีฬาที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจนั้น เป็นสิ่งที่วิเศษมากกว่า จากผลการศึกษาวิจัยและผลจากการประชุมร่วมกันของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ ได้เสนอแนะการนำการบำบัดด้วยความเย็นแบบทั่วร่างกาย ไปใช้รักษาอาการบาดเจ็บ ฟื้นฟูสภาพร่างกาย และเพิ่มสมรรถนะของนักกีฬามากขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จของห้องความเย็นอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยสิบองศาสำหรับการกีฬา กระบวนการความเย็นบำบัดโดยใช้ห้องความเย็นลบหนึ่งร้อยสิบองศา จะมีส่วนช่วยฟื้นฟู ส่งเสริมสมรรถภาพโดยเฉพาะสภาพร่างกาย สมรรถนะของกล้ามเนื้อ และอัตราการเต้นของหัวใจ ถูกนำมาใช้ในนักกีฬาเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ เหนื่อยง่าย เป็นตะคริว หรือเมื่อยล้า และเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ผลการบำบัดของ ไอซ์แล็บ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงกระบวนการต่างๆ ภายในร่างกายดังนี้ เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนโลหิต ซึ่งช่วยให้ปรับสภาวะของร่างกาย จากกรดให้มีสภาพเป็นด่าง ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพ เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพให้ร่างกายในการเล่นกีฬา ช่วยให้สภาพจิตใจผ่องใสเบิกบานมีสมาธิ ช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ หรืออาการบาดเจ็บต่างๆสำหรับนักกีฬา โดยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เร่งการสมานแผลจากการบาดเจ็บ และซ่อมสร้างเซลล์ที่บาดเจ็บให้คืนสภาพเร็วขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อ กระดูก เส้นเอ็น มีความแข็งแรง ลดอาการอักเสบ อาการบวมช้ำ บาดเจ็บที่เส้นเอ็น และการเกร็งของกล้ามเนื้อ ระงับอาการเจ็บปวดโดยการยับยั้งกระบวนการส่งต่ออาการเจ็บไปยังสมอง ลดอาการตึงของกล้ามเนื้อ ตะคริว และอาการเกร็ง เพิ่มประสิทธิภาพของระบบทางเดินอาหาร โดยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญ ลดน้ำหนัก และสร้างมวลกล้ามเนื้อ บางท่านอาจจะสงสัยว่า ผู้เข้ารับการบำบัดไม่รู้สึกหนาวมากเลยหรือ นักกีฬาจะทนไหวไหม ในห้องที่มีอุณหภูมิลบต่ำกว่า หนึ่งร้อย องศา คำตอบคือ ในช่วงเวลาที่ผู้รับการบำบัดเข้าไปตั้งแต่ในห้องแรก ที่มีอุณหภูมิลบสิบองศาเซลเซียสนั้น ผิวหนังเมื่อได้รับความเย็น เส้นเลือดจะเกิดการหดตัว ซึ่งจะสังเกตได้ว่าผิวจะเริ่มมีสีซีดลง ทำให้ผู้เข้ารับการบำบัดจะไม่สูญเสียความร้อนออกมาจากร่างกาย แต่เมื่อเส้นเลือดมีการหดตัวนี้ สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ ความดันของผู้เข้ารับการบำบัดจะต้องสูงขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเราจำเป็นจะต้องมีการควบคุม และมีขั้นตอนการตรวจวัดความดันเลือดของผู้ที่จะเข้ารับการบำบัดอยู่เสมอ หรือท่านที่ทราบเรื่องปรากฏการณ์อิทธิพลของเพมบ้ามาแล้ว เกี่ยวกับการทดลองกับน้ำที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา อาจนึกอยู่ในใจว่า เลือดเราจะไม่แข็งตัวหรือกลายเป็นน้ำแข็งหมดหรือ คำตอบคือ ไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ แต่ความเย็นที่เราใช้นี้กลับจะแทรกซึมเข้าไปทางเส้นประสาทและระบบประสาทของผู้เข้ารับการบำบัด ช่วยในการเปลี่ยนแปลงและปรับสมดุลของร่างกาย นอกจากนี้เพื่อผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ไอซ์แล็บ จะใช้การผ่านการสัมผัสความเย็นจัด ผนวกกับการบำบัดด้านจิตใจ ในการสร้างเสริมและกระตุ้นการเกิดแรงบันดาลใจ โดยจะมีผลกับทั้งทางร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของนักกีฬา ในการบำบัดทางร่างกาย หลังการบำบัดด้วยความเย็นทั่วร่างกาย จะทำให้อาการปวดลดลง ระยะเวลาในการบรรเทาปวดนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งในการรักษา ถ้าทำการบำบัดซ้ำจะได้ผลนานขึ้น จนในที่สุดอาการปวดหายไป และมักหายปวดได้นานหลายเดือน จึงใช้รักษาอาการบาดเจ็บ ช่วยในการเคลื่อนไหวของข้อต่อให้ดีขึ้น นอกจากนี้การทำกายภาพบำบัดจะช่วยให้ได้ผลอย่างเต็มที่ จำนวนครั้งในการรักษาขึ้นอยู่กับอาการและผลที่ได้ของนักกีฬาแต่ละคน โดยทั่วไปแนะนำให้ทำวันละสองครั้งในช่วง สองถึงสาม วันแรก หลังจากนั้นวันละหนึ่งครั้งทุกวัน ควรทำให้ครบ ยี่สิบ ครั้งเพื่อให้ได้ผลนานสูงสุด มีผลการศึกษาวิจัยที่ยืนยันถึงการผ่านการสัมผัสความเย็นจัด จะช่วยลดช่วงระยะเวลาในการฟื้นตัวหลังการออกกำลังหนักของเหล่านักกีฬา เสริมสร้างสมรรถนะร่างกายในการกีฬา และช่วยลดอาการบาดเจ็บของระบบกล้ามเนื้อ ในการบำบัดทางจิตใจ มีการฝึกพลังจิตแบบนักกีฬาอาชีพ เป็นการฝึกพลังจิตกระตุ้นตัวเอง โดยใช้จินตนาการของประสาททุกระบบเท่าที่จะเป็นไปได้ ช่วยทบทวน หรือนึกถึงประสบการณ์ยอดเยี่ยมที่สุดในวันที่เราเคยทำได้มาในครั้งก่อน ดังเช่นที่เคยมีรายงานจากประเทศรัสเซียถึงผลงานการวิจัยในนักกีฬาทีมชาติ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก โดยแบ่งเวลาการฝึกซ้อมให้กลุ่มที่หนึ่ง ฝึกซ้อมเฉพาะทางร่างกายและเทคนิค กลุ่มที่สอง ฝึกซ้อมทางร่างกายและเทคนิคสามส่วน และอีกหนึ่งส่วน ฝึกซ้อมด้วยจินตนาการ กลุ่มที่สาม ฝึกซ้อมทางร่างกายและเทคนิคเท่าๆกับฝึกซ้อมด้วยจินตนาการ และกลุ่มที่สี่ ฝึกซ้อมทางร่างกายและเทคนิคเพียงหนึ่งส่วน แต่ฝึกซ้อมด้วยจินตนาการถึงสามส่วน ผลปรากฏออกมาว่า กลุ่มที่สี่มีผลงานดีที่สุดในเรื่องการควบคุมสั่งการกล้ามเนื้อต่างๆ ให้ทำงานตามที่ต้องการ นักกีฬาสามารถถูกสอนให้เข้าใจเจตนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำพูดของผู้พูดได้ เกิดความเข้าใจจิตใจผู้อื่นได้ดี จนเกิดจินตนาการในใจถึงการกระทำ พร้อมๆกับการสังเกตและกระทำอย่างตั้งใจ แล้วคิดจำลองรูปแบบความคิด วางแผนการกระทำหรือการเคลื่อนไหวร่างกาย จนสามารถพัฒนาการตอบสนองโต้ตอบอย่างสัมพันธ์กันกับคนรอบข้างหรือคู่แข่งได้ดี ดังนั้นสิ่งนี้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการให้บริการของ ไอซ์แล็บ